สวัสดีครับท่านผู้ชมจากเชฟต่างแดนอยู่บ้านนะครับท่านผู้ชมครับ ผมวันนี้นะครับจะมารีวิว อาหารเช้า breakfast นะครับ ที่กักตัวนะครับ 14 วันนะครับนี่นะครับผมไปเอามาแล้วนะครับ เอามาวางไว้ที่หน้าห้องนะครับท่านผู้ชม ครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ข้างในเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ น่าทานหรือเปล่าขนาดไหนนะครับท่านผู้ชมครับ ของแรกนะครับท่านผู้ชมก็จะมีนะครับ กาแฟนะครับท่านผู้ชมนม น้ำผลไม้นะครับ อยู่ในกล่องชุดเดียวกันนะครับ เขาใส่มาให้เป็นถุงเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ก็คือการกักตัวนะครับเขาก็จะไว้ ทำอาหารใส่กล่องใส่ถุง เอาไปวางไว้ที่หน้าห้องนะครับ เสร็จแล้วเขาจะกดกิ่งให้เราไปรับเอานะครับ กดกิ่งปุ๊บเราก็ออกไปรับที่หน้าห้องนะครับท่านผู้ชม อันแรกนะครับกาแฟนะครับ น้ำผลไม้นมนะครับ ถุงที่สองนะครับท่านผู้ชมครับ นี่นะครับ ขนมปังครับท่านผู้ชมนี่นะครับ ก็จะมี โทสต์นะครับ แล้วก็ ครัวซองนะครับนี่นะครับ ก็จะมี อะไรอีกเอ่ย แยมครับท่านผู้ชมแยมกับเนยนะครับ นี่นะครับ เป็นถุงที่สองแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ อันนี้ เป็นอีกกล่องหนึ่งนะครับ เรามาดูนะครับข้างในเป็นอะไร ผลไม้ครับท่านผู้ชมนี่นะครับ เป็นผลไม้ ตอนเช้านะครับ อาหารเช้า ที่ทางโรงแรมเขาจัดเตรียมไว้ให้เรานะครับ สำหรับนี่ ก็จะเป็นกล่องนะครับท่านผู้ชม ผมเปิดให้ดูนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ ไข่ดาวครับ นี่ครับ เบคอน ไส้กรอกแฮมนะครับแล้วก็มีสลัดด้วยนะครับท่านผู้ชมครับมีซอสสลัด แล้วก็มีอะไร chili sauce นะครับเป็นซอสพริกนะครับซอสมะเขือเทศนะครับ นี่เป็นอาหารเช้านะครับ breakfast สำหรับ ผู้ที่มาพักโรงแรมคาซานิทราที่นี่นะครับท่านผู้ชม ดังนั้นผมอยู่ 14 วันก็คงจะเป็นในลักษณะนี้นะครับแต่อาหารเช้าผมก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับบางวันก็อาจจะเป็นออมเล็ตบ้าง หรือว่าซีเรียลบ้างเนี่ยครับท่านผู้ชมแต่โจ๊กก็มีนะครับแล้วแต่ว่า เราจะเลือกมาก่อนนะครับ เพราะว่าก่อนที่เราจะมาพักนะครับทางโรงแรมเขาก็จะส่ง list รายการอาหาร นะครับให้เราแล้วก็ให้เราติ๊กติ๊กติ๊กนะครับว่าเรา จะทานอะไรในตอนเช้าตอนกลางวันตอนเย็น เดี๋ยวตอนกลางวันเรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับว่า กลางวันจะมีอะไรนะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็ตอนเย็นด้วยนะครับท่านผู้ชม ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เชฟต่างแดนอยู่บ้านนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ยังไม่ถึงบ้านนะครับอยู่ที่โรงแรมก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ